ปลูกปัญญาให้เจริญเติบโตทุกวัน ปลูกความฝันให้งอกงามแสงไกล มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา
จากการบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 2 น้องๆทั้ง 9 คนต่างได้เรียนรู้พระธรรมคำสอน แล้วนำมาปรับใช้กับชีวิตจนเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หลังจากลาสิกขา น้องๆทั้ง 9 ยังคงสนุกกับการเรียนรู้ธรรมะอย่างต่อเนื่อง และในครั้งนี้กับรายการปลุกจิต KIDs อาสา น้องๆจะได้ศึกษาหลักธรรมจากผู้รู้ ผู้ศรัทธาในหลากหลายสาขาอาชีพ แล้วไปปฏิบัติภารกิจจิตอาสา เพื่อให้เข้าใจถึงหลักธรรมอย่างถ่องแท้ ขอเชิญคุณผู้ชม ร่วมเปิดใจรับธรรมะไปพร้อมๆกับน้องๆทั้ง 9 ที่รับรองว่าทุกหัวใจจะเบิกบาน และอิ่มเอมไปตลอดทั้งรายการเลยแหละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับแจ็คไรเดอร์ผู้มีใจใฝ่ธรรมะอีกครั้ง ในรายการปลุกจิต KIDs อาสา รายการที่จะเชิญทุกคนมาเรียนรู้เรื่องราวธรรมะแบบง่ายๆ ที่ใครได้ดูก็เข้าใจได้ครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาติดตาม และก็เรียนรู้หลักธรรมนะครับของหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์นะครับในการ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีความเคร่งครัดในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอย่างมากเลยทีเดียวครับ จนมีลูกศิษย์ลูกหามามากมายนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมีน้องๆอีก2คนจากสามเณรปลูกปัญญาธรรมมาด้วย วันนี้เรามาที่จังหวัดนครนายกอีกครั้งครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาในสายของหลวงปู่มั่นอยู่ที่นี่อีกท่านหนึ่งครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับน้องๆกันก่อนครับ และน้องๆที่จะมาเรียนรู้หลักธรรมกับเราก็คือ น้องแพลน อดีตสามเณรพี่เลี้ยง และอดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี1และน้องอ้ายหนุ่มน้อยยิ้มง่ายอารมณ์ดี จากอดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี2นั่นเองละครับ ไปไหนกันเนี่ยฮะ โอ้ยน้องแพนกับน้องอ้ายไปไหนเนี่ย แล้วจะเจอกันไหมเนี่ยวันนี้ฮะ เสือลากไปกินเปล่าไม่รู้นี่เข้าป่าดิโอ้เป็นห่วงเฮ้ยเดี๋ยว นั่นชัดเลย มานี่ก่อนเลย แพนกับอ้ายพี่เป็นห่วงมากเลยนึกว่าเสือลากเข้าป่าไปกินแล้ว ลงมานี่ก่อนมานี่ก่อน จะรีบไปไหนกันเนี่ยฮะ
ผมรีบขึ้นไปข้างบนครับ
รีบไปจะไปไหนกันเนี่ย
ก็เห็นแม่ค้าเขาบอกว่าข้างบนมีวัดสวยงามมากพี่แจ็คจะไปด้วยกันไหมครับ
จะไปเนี่ยรู้ยังว่าวัดนี่ชื่ออะไรมีประวัติความเป็นมาและมีความพิเศษยังไงรู้ยัง
ยังครับ
ยังเลย
เอาอีกแล้วไม่สอบไม่ถามไม่รู้เรื่องอีกแล้ว ฟังให้ดี ฟังให้จบ กรุณาฟังฉันให้จบ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ถ้าเป็น แบบนี้ไม่จบแน่วันนี้
ไม่จบไม่จบ
เล่าให้ฟังก็ได้วัดนี้เนี่ยชื่อว่าวัด ถ้ำสาริกา
อ๋อ
ข้างบนเนี่ยเป็นถ้ำที่ หลวงปู่มั่นเนี่ยเคยธุดงค์มาแล้วก็มาแสดงธรรมที่นี่จนทำให้ชาวบ้านที่ได้ฟังธรรมเนี่ยรู้สึกเลื่อมใส เห็นการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่นเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วย
พี่แจ็คเก่งจังเลยครับเล่าประวัติของหลวงปู่มั่นได้ด้วย
แต่มีประวัติลึกซึ้งกว่านั้นนะเพราะหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเป็นพระอริยะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลยพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่พี่เคยบวชเรียนแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่มั่นด้วย แต่ว่าถ้าเกิดอยากรู้เรื่องที่เป็น ประวัติแท้ๆของหลวงปู่มั่นเลยนะเอาอย่างนี้วันนี้พี่มีวิทยากรสอนธรรม ที่ท่านรู้ประวัติ รู้แนวปฏิบัติแล้วก็รู้วิธีการนะดำเนินชีวิตแบบหลวงปู่มั่น
ครับ
เพราะว่าท่านปฏิบัติด้วย เดี๋ยวขึ้นไปเจอข้างบนดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะ นี่ซื้อกล้วยไม้นะ
ใช่
ไปกินกล้วยรอพี่ข้างบนก่อนเดี๋ยวพี่ซื้อน้ำมาตามไหม
โอเคครับ
จะได้ปาร์ตี้กล้วยกัน ขึ้นไปรอกันโถ่เอ้ย แหม
วันนี้เราพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่องราวของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ที่มีคนเคารพศรัทธาในเรื่องของความดีงาม และความเคร่งครัดในการปฏิบัติธรรม ที่เด่นชัดในเรื่องกรรมฐาน การกำหนดจิตที่ตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว และการกำหนดลมหายใจ ซึ่งการเรียนรู้ครั้งนี้ของน้องๆ จะเรียนผ่านพระกตปุญโญพระประจำวัดถ้ำสาริกา ผู้มีความศรัทธาในแนวทางการปฏิบัติธรรมะของหลวงปู่มั่น และตัดสินใจปฏิบัติธรรมตามรอยหลวงปู่มั่นอยู่ที่วัดถ้ำสาริกาแห่งนี้ และไม่ไปไหน ได้เวลาไปเรียนรู้พร้อมๆกันแล้วแหละครับ
คือพวกผมนี่มาจากรายการปลุกจิต KIDs อาสาครับ น้องๆนี่เป็นน้องๆที่เคยบวชเณรมาแล้ว ได้เรียนรู้ธรรมะมาแล้วแต่ว่า หลังจากสึกออกมาเนี่ยเราก็ มาต่อยอดให้น้องๆได้รู้จริงแล้วก็ได้ออกมาปฏิบัติจริงครับ วันนี้มาถึงที่นี่เพราะว่า ได้อ่านประวัติว่าที่นี่วัด ถ้ำสาริกา เป็นถ้ำที่หลวงปู่มั่นเคยธุดงค์มา แล้วก็มาแสดงธรรมแล้วก็เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านเป็นอย่างมาก ก็เลยแวะมาดูให้เห็นกับตาแล้วก็ อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับสถานแห่งนี้แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นที่หลวงปู่มั่นมาครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วง สมัยหลวงปู่มั่นมานี่ก็ ท่านมาตอน 2450 หรือ ถึงปัจจุบันนี้น่าจะ107 ปี สมัยนั้นตรงนี้ยังเป็นป่าเป็นเขาอยู่ นะ
แต่อันนี้คือถ้ำจริงใช่ไหมครับหลวงพี่ครับ
จริงๆมีแค่ชะเง้อตรงนี้เป็นถ้ำ นะแต่ก่อนเป็นถ้ำตอนที่ท่านนั่งอยู่ได้รูปเดียวตามชีวประวัติคือหลวงปู่มั่นนี่สามารถ พระจะได้อยู่ได้รูปเดียวนะ จริงๆตรงนี้เป็นเหว
อ๋อเป็น
นะตรง
เหวออกไปตรงนี้เหรอครับ
เป็นเหว มีแค่เส้นเขียวที่โยมนะหนูเห็นตรงนี้
ครับครับ
คือเห็นตรงนี้นี่ที่นี้เป็นเหวเราจะพูดถึงตอนหลวงปู่มั่นมาสมัยนั้น
ครับ
ท่านมาทาง นครนายกนี้มาถึงที่นี่ยังหาที่ขึ้นไม่ได้นะได้เจอ
อ๋อ
ชาวบ้านนะได้ไปถามชาวบ้านว่ามีให้พาขึ้นมาทางนี้ ครั้นั้นท่านมา ก็ให้ด้วยความที่ญาติโยมไม่ให้มาก็ท่านก็เลยบอกญาติโยมว่า ไหนๆก็มาทั้งทีแล้วจะร้ายดีประการใดก็ให้ส่งไปหน่อย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะรีบลงมาเลย นะ ญาติโยมก็ ด้วยความที่ท่านตั้งใจญาติโยมก็เลยมาส่งครั้งอยู่ได้มา3 วันนะท่านก็มีความสบายกับใจดีพอเริ่มวันที่4ปุ๊บท่านเกิดมีอาการปวดท้องคือโรคประจำตัวปวดท้อง
ท่านเป็นโรคประจำตัว
ถ่ายท้องไม่อยู่หายามา ฉันก็แล้วคือยาสมัยก่อนต้องเข้าใจไปหาตามป่าตามเขาขึ้นไป
ครับ
หายามาฉันสมัยก่อนก็มีฝนก็ฉัน
อ๋อครับ
ฝนก็ต้มเป็นยาต้มยาฝนหามาก็ไม่หายนะท่านก็เลยบอกชาวบ้านบอกไม่ว่าจะไม่ฉันแล้ว นะเพราะฉันไป ก็ไม่หาย ตกเย็นวันนั้นเมื่อท่านไม่ฉันแล้วท่านจึงนั่ง เมื่อทำอะไรเสร็จแล้วท่านจึงนั่งสมาธิท่านนั่งตอนมาถึงตอนเที่ยงคืนนะท่านว่าท่านเกิดความสว่างขึ้นเพราะท่านไล่ดูตั้งแต่ดูกายตัวเองดูที่มันเจ็บจนหายไป ดูการเข้าออกของกาย นะ
ด้วยการพิจารณาภาวนา
พิจารณาโดยการพิจารณาร่างกายนี่เอง นะจนมันไม่มีจึงเกิดความสว่างขึ้น ขนาดนั้นตอนน่าจะได้เกือบเที่ยงคืนกว่าหน่อยๆนะ ท่านได้บรรลุแต่ว่านิมิตนั้นเกิดขึ้นมาโดยมีผีหลวงตนหนึ่งแบกไม้กระบองมาให้ท่านบอกให้ท่านลงไปอย่าได้อยู่ที่นี่
อืม
จะมาตีท่าน แต่ว่ายังยกออกจากบ่าไม่ได้นะท่านก็บอกจะมาตีท่านเรื่องอะไร นะหลวงปู่มั่นท่านว่าท่านจึงสอนธรรมะแก่ผีหลวงตนนี้ไปเมื่อผีหลวงตนนี้ได้ฟังธรรมะจากหลวงปู่มั่นเกิดความยอมรับนะเพราะแต่ก่อนมีสัมมาทิฏฐิไม่อยากให้ใครมาอยู่ที่ของตัวเอง
อ๋อ
นะจึงเกิดมีสัมมาทิฏฐิ
ยึดมั่นถือมั่นที่ของตัวเอง
ใช่ไม่มีใครมาอยู่ได้หวงแหนที่มากก็เลยเทศนาทำให้ฟังเมื่อเทศนาฟังเสร็จคือการสนทนาธรรมคำสอนนี่เอง นะผีหลวงตนนี้ ก็แปลงร่างเป็น บุรุษรูปงามมากราบขออโหสิกรรมแก่ท่าน
อืม
นะแล้วก็ขอนิมนต์ท่านอยู่ ให้จำพรรษาที่นี่นานๆ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งครับ ที่หลวงปู่มั่น มาถึงที่นี่จากอีสานมาถึงที่นี่ก็คือเรื่องของการธุดงค์ครับ
ถูก
ทีนี้อยากจะรู้ว่าในการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยครับตามสายของหลวงปู่มั่นเนี่ยธุดงค์มีความสำคัญในการปฏิบัติมากขนาดไหนครับ
มีความสำคัญแน่นอนนะเพราะว่าให้เห็นทุกข์ว่ามันเกิดขึ้นกว่าจะมาถึงจุดหมายมันมีทุกข์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะให้เห็นทุกข์และเกิดเบื่อหน่ายในกองสังขารนั่นเอง
อืม
นะปฏิบัติข้อวัดไม่ว่าจะฉันด้วยมือเดียวฉันในบาตรห่มผ้าบังสุกุลคือผ้าคองแค่นั้นไม่รับอย่างอื่นไม่รับกิจอย่างอื่นให้มองเห็นความจริงในกองสังขารนั้นๆเพื่อจะละซึ่งกิเลส นั่นคือข้อที่ท่านทำกันเพื่อให้มันหลุดออกไปได้ไว
อื
นะ
ม
แล้วหลักธรรมคำสอนใดที่หลวงปู่มั่นสอนทำให้คนมาศรัทธาเหรอครับ
ปกติแล้วหลวงปู่มั่น ธุดงค์เป็นวัดมีป่า นะต้องเข้าใจว่า ท่านไม่สร้างวัดไม่สร้างอะไรเลยจึงว่าดูตัวเองหนึ่ง ดูกายดูใจของตัวเอง เจออยู่ป่าอยู่อะไรดูตัวเองว่าเป็นยังไงสิ่งไหนเกิดขึ้นมา สำคัญและก็วิปัสสนานั่นเอง โดยการที่ใช้คำว่าพุทโธตามที่รู้กัน ท่านใช้พุทโธ ทุกขณะจิตเดินก็รู้คือเรามีสติรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ปัจจุบันนี้เอง นะ หลักทำง่ายๆก็คือว่าท่านให้ดูตัวเองสองมีสติอยู่กับปัจจุบันตลอด นั่นเป็นสิ่งสำคัญ นะ
แล้วเราจะเอาหลักธรรมของหลวงปู่มั่นมาปฏิบัติได้อย่างไรครับ
เอ้าในเมื่อท่าน ให้เราดูตัวดูตน ขนาดนี้เราทำอะไรอยู่เรียนหนังสือควรจะทำอะไรในการเรียน ต้องแบ่งเวลาได้เรียนเล่นคือดูตัวเองให้เรามีสติดูตัวเองอยู่กับปัจจุบันตลอดซึ่งจริงๆนะตามที่พระพุทธองค์ท่านว่าไว้ ที่ใช้กันก็มีอิทธิบาทสี่แน่นอนอิทธิบาทสี่คือฉันทะ มีความรักใคร่ถ้าพูดถึงการเรียนก็คือการเรียนนั้นๆวิริยะคือเพียรทำไปเพราะการเรียนต้องมีอุปสรรคเหมือนกันกับงานนั้นๆนี่ยกตัวอย่างเช่นการเรียนเฉยๆ จิตตะก็คือเอาใจเข้าไปฝักใฝ่ในการเรียน นะจะได้เข้าใจว่ามันเป็นยังไงในการเรียนนั้นเข้าใจได้ วิมังสาไต่ตองทบทวน นะพูดง่ายๆตามภาษาก็คือพิจารณา นะ ดูว่าตรงไหน ที่มันเป็นช่องโหว่ ตรงไหนที่มันดีแล้วควรจะทำยังไงตรงไหนที่เป็นช่องโหว่เราจะปิดได้ ว่าเราทำมาอยู่ขนาดนั้น ถ้าทำนั้นเป็นประกอบด้วยทางการกุศลหรือเปล่าทางกุศลหรืออกุศล ถ้าเป็นอกุศลมันทำไปจะดีไหมเราก็เว้นถ้าเป็นทางกุศลที่ไม่เบียดเบียนต่อผู้อื่น
ใช่
หนึ่งไม่เบียดเบียนตัวเราเองด้วยหนึ่งสองไม่เบียดเบียนต่อ ผู้อื่น นะสิ่งนั้นน่าจะทำนะถ้าเป็นในทางกุศล ถ้าเป็นในทางอกุศลคือสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ เกิดความทุกข์แก่กายแก่ใจก็ดีทำให้ผู้อื่นทุกข์ด้วยก็ดี สิ่งนั้น ฉันว่าไม่ควรทำ
ใช่
เป็นสิ่งที่อกุศลแน่นอนไม่ควรทำให้เกิด นะไม่เกิดประโยชน์ใดมา
นี่พระอาจารย์ครับหลวงปู่มั่นนี่ได้ชื่อว่าเป็นพระสายกรรมฐาน เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือว่าท่านเป็นต้นสายของพระป่าพระกรรมฐาน ทีนี้ตามที่หลวงพี่เองเนี่ยได้ปฏิบัติตามคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย หลวงพี่เห็นประโยชน์ของการทำกรรมฐานอย่างไรบ้างครับ
ประโยชน์ของการทำกรรมฐานจริงๆกรรมฐาน
ครับ
นะมีอยู่สองทางคือหนึ่ง นะ สมถกรรมฐานที่รู้จักกันสอง วิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานคือ ทำให้จิตใจนั้นสงบ นะวิปัสสนากรรมฐานคือเรื่องปัญญา นะให้มีมากขึ้น การทำกรรมฐานนี่ทำกรรมฐานนี่หนึ่งเพื่อ ให้มีจิตใจผ่องแผ้วชื่นบาน นะ สองทำให้จิตใจนั้นเบิกบาน นะ รู้ตามความเป็นจริง นะ คือไม่มีความเห็นมันและยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น จริงๆเริ่มทำที่บ้านก่อน
ฮะ
จะแนะนำก่อนเลยในการปฏิบัติเพื่อจะให้ถูกต้อง นะและทำง่ายๆ
ครับ
ไม่เสียได้เลย
อืม
ได้ด้วย
ฮะ
หนึ่งคือทำที่บ้าน
ทำที่บ้าน
สมมุติเราทำอะไรเสร็จแล้วดูหนัง ดูทีวีหรือทำอะไรเสร็จแล้วก่อนจะนอน กราบพระสัก5 ครั้งกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ครูบาอาจารย์นั่นเองกราบเสร็จ ก็ขอศีล ขอศีลห้า
ศีลห้า
เป็นสิ่งที่ดีเพราะขนาดนั้น โยมไม่ได้กระทำผิดอะไรเลยนี่มันจะนอนแล้ว
ใช่
เป็นวิธีง่ายๆได้ครบเลยบริสุทธิ์ถึงวันเช้าเลย
<laughs> ขอศีลก่อนนอนได้ครบ
เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาไป เมื่อโยมแผ่เมตตาไปเสร็จ นั่งเริ่มต้นที่บ้านหัดสัก 10-15 นาทีก่อน
อืม
เมื่อตัวเองรู้สึกว่าตั้งได้แล้วจึงเพิ่มเวลาไป
แต่ว่าวันนี้นี่หลายคนที่ดูนี่น่าจะได้แนวทางปฏิบัติครับต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณอาจารย์ให้ สละเวลานะครับ มาสนทนาธรรมแล้วก็ เล่าประวัติในส่วนของการธุดงค์มาถึงที่นี่ของหลวงปู่มั่น ซึ่งก็เป็นช่วงหนึ่ง ของหลวงปู่มั่นที่น่าสนใจมากๆ
กัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา
เอาละครับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวของวัดถ้ำสาริกา และก็ได้รู้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเคยมา ปฏิบัติ ธรรมแล้วก็ภาวนา ทีนี้ หลังจากที่ฟัง หลวงพี่ท่านได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติแล้วก็ แนวทางการปฏิบัติในสายของพระกรรมฐานหรือว่าในสายของหลวงปู่มั่นเนี่ย ทั้งสองคนได้เก็บเกี่ยวเอาความรู้อะไรมาเพิ่มเติมในชีวิตของเราบ้าง
ก็ได้รู้ถึงความอดทน ความเพียรและความพยายามของหลวงปู่มั่นครับ
แล้วน้องอ้ายล่ะครับ
ก็ได้รู้ว่าการภาวนาสามารถทำได้ทุกที่ครับ และเด็กๆอย่างผมก็สามารถทำได้ครับ
อย่างที่ง่ายที่สุดที่หลวงพี่บอกไว้ให้เราทำที่ไหน จำได้ไหม ที่ห้องพระที่บ้านของเราเองก็สามารถทำได้ เมื่อเริ่มทำได้แล้วเราก็สามารถจะขยายไปทำได้ทุกขณะจิตที่เรารู้ตัวเช่นไปทำงานเดินนั่งหรือแม้กระทั่งนอนถูกต้องไหมครับ นี่เพราะฉะนั้นครับเมื่อสองคนได้เรียนรู้และก็ได้ข้อมูลมาเยอะมากขนาดนี้ พี่แจ็คไรเดอร์ก็ขออนุญาต มอบภารกิจจิตอาสากันซะหน่อย และภารกิจจิตอาสาในวันนี้ก็คือ ให้น้องแพรและน้องอ้ายครับนำหลักธรรมที่ หลวงพี่นะครับได้สอนในเบื้องต้นนะครับก็คือนะฮะเบื้องต้นของการปฏิบัติกรรมฐานที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน อย่างเช่น การทำสมาธิ กำหนดลมหายใจ แล้วก็บริกรรมคำว่าพุทโธนี่นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้เอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ ไปทำไปปฏิบัติ ให้มากขึ้น แล้วก็ ให้เริ่มทำได้ตั้งแต่ที่บ้านของเราเลย เอาล่ะสิครับหลักการปฏิบัติกรรมฐานถือว่าไม่ยากที่จะลงมือทำเองที่บ้านครับแต่ว่าน้องๆของเราจะทำสำเร็จหรือไม่นั้น <laughs> เดี๋ยวมาช่วยลุ้นกันต่อช่วงหน้านะครับ
ปลูกจิต คิดอาส ปลูกจิต คิดอาสา
ปลุกจิต KIDs อาสาวันนี้น้องแพลนและน้องอ้ายได้มาเรียนรู้เรื่องราวการปฏิบัติธรรมที่เคร่งครัดของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และต้องปฏิบัติภารกิจในการนำหลักธรรมที่พระอาจารย์ได้สอนก็คือ เบื้องต้นของการปฏิบัติกรรมฐานที่สามารถทำได้ง่าย ๆที่บ้าน อย่างการทำสมาธิฝึกกำหนดลมหายใจ แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาในการปฏิบัติกรรมฐานให้มากขึ้น น้องๆจะทำภารกิจยังไง และจะสำเร็จหรือไม่ <laughs> ตามไปช่วยลุ้นน้องๆกันต่อเลยครับ หลังจากที่เราได้รับมอบหมายภารกิจเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้เวลาครับแยกย้ายไปปฏิบัติตามภารกิจของตัวเองแล้ว พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอพลังนิดนึงมา 1 2 3
ตอนนี้อ้ายกลับมาจากโรงเรียนได้สักพักแล้วครับอ้ายเปลี่ยนชุดเสร็จก็จะไปฝึก กรรมฐานอย่างที่พระอาจารย์บอกเอาไว้ครับ ไปดูกันเลยครับ
ลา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  ปลูกปัญญาให้เจริญเติบโตทุกวัน ปลูกความฝันให้งอกงามแสงไกล จากจุดเล็กๆที่เริ่มจากหัวใจ ให้ยิ่งใหญ่ไปทั่วทั้งจักรวาลปลุกจิตสำนึกคิดอยากทำแต่สิ่งดีๆตามวิธีพระพุทธองค์ได้สอนไว้ สองมือเล็กๆ
ตอนนี้แอมปฏิบัติกรรมฐานเสร็จแล้วก็มีสมาธิแล้วครับ เดี๋ยวพร้อมทำการบ้านก็ทำเลยครับ
มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา
ผมแกละเคยพูดว่าชีวิตมีทั้งสุขและเศร้า
วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแพนครับ ก่อนที่แพนจะไปเตะบอลกับเพื่อนๆ แพนก็ขึ้นไปทำสมาธิสวดมนต์ภาวนาตามที่พระอาจารย์สอนก่อนครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุท โธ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  ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเรียนรู้ประวัติและเรื่องราวของหลวงปู่มั่นที่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังถึงที่ที่ท่านเคยมาธุดงค์ครับ ก็เรื่องความอดทน ความเพียรพยายามครับผมก็ได้เรียนรู้ถึงความไม่ยึดติด แล้วก็ความมีสติ แล้วก็รู้จักตัวเองครับ เหมือนที่ หลวงปู่มั่นได้มาธุดงค์ที่นี่โดยไม่ยึดติด สิ่งใด ๆ ครับ ในเรื่อง การอยากได้ของแพงแล้วก็การติดเกมหรือไม่ก็ สิ่งของที่ใช้ฟุ่มเฟือยก็จะ ไม่ยึดติดครับ
ก็รู้สึกว่าถ้าเรามาในสมัยก่อนก็น่าจะน่ากลัวมากๆเพราะว่าไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย ได้รู้ว่าหลวงปู่มั่นมีขันติสูงมากและ ทำให้หลวงปู่มั่นอยู่ได้ถึง3 ปีถ้าหลวงปู่มั่นไม่มีขันติเลยก็จะ อยู่ไม่ครบ3 ปีครับ การไม่ยึดติดทำให้เรามีสติทุกเมื่อครับ ก็ทำให้เรามีสุขครับถ้าสมมุติเราเสียของที่เรารักไปเราก็จะเสียใจแต่ถ้าเราไม่ยึดติดของที่เรารัก ถ้าเราไม่ยึดติดและไม่รักมันมากเกินไปมันก็จะทำให้เรามีความสุขตลอด
หลักธรรมของความไม่ยึดติด นะจริงๆคนเรา อันดับแรก ต้องมีศีลนะ มีศีลเท่านั้น ศีลเป็นหัวใจหลักในการปฏิบัติธรรม ถึงว่าศีล ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5ไปพระพุทธองค์ท่าน ให้ไว้5ข้อนี้ สำหรับ ฆราวาส หลักสำคัญจริงๆ ในฟาร์ม ปฏิบัติน่าจะเป็นธรรมะ บางคนถามหาธรรมะ นะจริงๆ ครูบาอาจารย์สอนมิได้ต้องหาไกลที่ไหนหรอก อยู่ที่ตัวที่ตนของเราเอง นะธรรมะจะอยู่ที่ตัวตนของ คนนั้นๆเอง คือรู้จัก ปล่อยวาง แล้วจึงว่าง นะ ถ้าผู้ใดไปถืออยู่ก็จึงหนัก นะ ผู้ใดวางก็ว่าง จึงง่ายๆว่าธรรมะหาที่ตัวเองไม่ได้หากับคนอื่น นะหลักธรรมคงจะมีให้มีศีลไว้เป็นอันดับหนึ่ง นะก่อน
วันนี้น้องแพรและน้องอ้ายได้ทั้งความรู้และหลักธรรมขั้นสูงของพระอริยสงฆ์ในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และยังได้ปฏิบัติภารกิจจิตอาสาจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เพื่อให้ทุกคนได้นำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติ และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เป็นที่ยึดเหนี่ยว และเป็นศูนย์รวมจิตใจ รวมถึงเป็นเครื่องเตือนสติให้คนทำดีตลอดไปครับ
พวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา